ยี่ห้อเนี่ยก็มีการผสมไซบูทรามีนโดยไม่รับผิดชอบนะครับก็ผู้บริโภคบริโภคเข้าไปเนี่ยจะมีทำให้มีอาการนะครับ คลื่นไส้อาเจียนมึนศีรษะนะครับบางรายถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลบางรายถึงขั้นเสียชีวิตตามที่ปรากฏในข่าวอยู่เนืองๆนะครับตอนนี้นะครับก็มีการทลายเครือข่ายสองเครือข่ายนะครับ ก็สองยี่ห้อดังนะครับยี่ห้อแรกก็ เอส เอส นะครับ เป็นแบรนด์อาหารเสริมลดความอ้วนนะครับ เอส เอส ซึ่งมีผู้บริโภค บริโภคไปแล้วมีอาการมึนศีรษะปวดหัววิงเวียนคลื่นไส้อาเจียนนะครับก็ร้องมาที่ร้องเรียนมาที่ปคบนะครับปคบก็ทำการล่อซื้อแล้วก็มีการส่งตรวจในในสินค้าที่ที่ทำการซื้อมานะครับก็พบว่ามีไซบูทรามีนผสมอยู่ในในผลิตภัณฑ์นั้นนะครับก็นำมาซึ่งการขยายผลไปสู่การตรวจค้นจับกุมนะครับก็มีการตรวจค้นที่โรงงานผลิตนะครับที่ สงขลานะครับก็ยึดของกลางได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็ประมาณ ผลิตภัณฑ์ประมาณเจ็ดร้อยกล่องแล้วก็กล่องเปล่าประมาณ หนึ่งพัน กว่ากล่องนะครับก็เชื่อว่าเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ ก็มีการจับได้สาม สามรายนะครับผู้ต้องหาพร้อมยึดของกลางได้อีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นแบรนด์ของของ เอส เอส นะครับส่วนแบรนด์ที่สองก็คือ Left Fit Me นะครับอันนี้ก็เช่นกันครับผู้บริโภคทานแล้วมีอาการเช่นกันแล้วก็มีไซบูทรามีนเป็นส่วนผสมเช่นกันนะครับก็นำมาซึ่งการร่วมกันขยายผลตรวจค้นสองที่เหมือนกันนะครับคือที่ผลิตอยู่ที่นครนายกนะครับก็พบสารตั้งต้นพบวัตถุที่วัตถุดิบที่ต้องใช้ในการผลิตนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อ Left Fit Me เนี่ยจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ไปตรวจค้นที่สถานที่จัดจำหน่ายนะครับที่นนทบุรีก็พบอีกเป็นสินค้ายี่ห้อนี้อีกหมื่นกว่ากล่องนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกนะครับ